เหมือนละครยังไม่ on ก็มีคนเริ่มจับคู่จิ้นสำหรับเราสองคนแล้ว
จิ้นตั้งแต่ถ่ายแล้วเนาะ
เกรทบูมเนาะ
เออ
เพราะอะไร
เล่นกันจนมองหน้ากันไม่ติดแล้วตอนนี้
เออเอาจริงรู้สึกไงคนแบบว่าอยากให้เป็นคู่จิ้นกันเป็นคู่จริงแล้วตอนนี้
เออคนก็เชียร์คือผมรู้สึกว่ามันก็น่ารักดีครับแล้วผมรู้สึกว่าผมทำงานกับเขามันก็สบายใจอะ
ละครยังไม่ on ก็มีคนเริ่มจับคู่จิ้นสำหรับเราสองคนแล้ว
จิ้นตั้งแต่ถ่ายแล้วเนาะ
เกรทบูมเนาะ
เออ
เพราะอะไร
เล่น กันจนมองหน้ากันไม่ติดแล้วตอนนี้
คู่จิ้นสำหรับเราสองคนแล้ว
เออเอาจริงรู้สึกไงคนแบบว่าอยากให้เป็น
จิ้นตั้งแต่ถ่ายแล้วเนาะ
เกรทบูม
คู่จิ้นกันเป็นคู่จริงแล้วตอนนี้
เออเออคนก็เชียร์คือผมรู้สึกว่ามันก็น่ารักดีครับแล้วผมรู้สึกว่าผมทำงานกับเขามันก็สบายใจอะ
เอาจริงรู้สึกไงคนแบบว่าอยากให้เป็นคู่จิ้นกันเป็นคู่จริงแล้วตอนนี้
ไม่หมายถึงว่าเวลามีคนแบบ
อ๋อ
คนก็เชียร์คือผมรู้สึกว่ามันก็น่ารักดีครับแล้วผมรู้สึกว่า
แน่เรานี่ ก็รู้สึกว่าทำงานกับบูมแล้วสบายใจแบบฉาก
ผมทำงานกับเขามันก็สบายใจอะ
มันก็มีหลายๆฉากที่แบบเราไม่เคยเล่นนะสบายใจที่เล่นกับเขาอะไรเงี้ย
ไม่กับกระแสคนที่เขาเชียร์เราอะว่าเอออยากให้เป็นคู่จริงอะไรเงี้ยเก๋
อืม
คิดว่าเป็นเพื่อนกันนะดีที่สุดแล้ว
เออ
สำหรับนิสัยใจคอหลายๆอย่าง
บูมยังไงคะบูมพี่เกรทยังไงคะ
ไม่ เรารู้จักกันไงเออ
ใช่คือเราสองคนเหมือนสนิทกันมากกว่าค่ะ คือเหมือนแบบคุยเล่นคุยแซวอะไรอย่างเงี้ยกันได้ใช่
เออ
อืมคือเรียกว่าคู่นี้ลุ้นไม่ขึ้น
เออ เอา
เออ
เอา
เนี่ยเราเนี่ยรู้ไม่ขึ้นหรอกเป็นเพื่อนกันเออ
เออ
ครับ
แล้วความสัมพันธ์เป็นเพื่อนกันดีที่สุดแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
เออมีอะไรก็ปรึกษากันอะไรเงี้ย
เออ
อืม
เฮ้ยคุณพูดมันดิคุณไม่พูดเลยอะผมพูดอยู่
เอ้าแล้ว
อ่าบูมพูดบ้าง
คนเดียวเลย
ฉันจะพูดอะไรอ่ะฉัน
บูมพูดบ้าง
ปกติปกติอะผมทำงานกับบูมอะแล้วแบบเวลาสัมภาษณ์อะไรอะผมแบบสบายใจมากเพราะผมไม่ต้องพูด
เออ
เออ
เธอพูดบ้างดิ
ไม่ก็ไม่รู้จะต้องพูดอะไรพี่เกดพูดไปหมดแล้วไงก็
เออ
อ่าโอ
อ่ะ
คือ
เคโอเค
จริงๆมีข่าวแอบหวั่นไหวไหมฮะ
จริงๆ
เออบูม
บอกไปดิว่าพี่เกตหล่อพูดไปลูก
ก็ไม่ เนี่ยพูดตรงๆเลยนะคะ นี่ขนาดหน้าพี่เกดคือโดนเอฟเฟกต์มาแล้วอะ หน้าคือโดนเอฟเฟกต์ระเบิดมาแล้วกระสุนล้านนัดมาแล้วเขายังเหลือขนาดนี้อะค่ะ
ยังดูดีขนาดนี้ ขอบคุณมากๆนะ
เหลืออะไรคะ
เรืออะไร
ยังเหลืออาจจะมีไม่เลยบ้างรอยยิ้มและเหลือฟัน
รอยยิ้ม ไม่บ้างอะ ไม่อะไม่เยอะ ครับ
บูมมีเขินบ้างไหมคะแบบว่าพอมันเจอข่าวอย่างเงี้ยต้องจิ้นกันกับพี่เขา
เออเออเออ
ก็ไม่เขินแต่ว่าถ้าในละครนะมีบางฉากที่แบบเขินอะไรเงี้ยเพราะว่ามันแบบ
เออ อยากให้คนดูเนาะ
เนาะอยากให้คนดูมันแบบ
เออ
เราเล่นเสร็จเรายังแบบ มองหน้ากันไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
แอบมาคุยกันแบบนอกรอบไหมแบบคนชงกันเหลือเกินคู่เราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ปกติก็คุยกันในรอบแหละเนาะ ไม่ต้องนอกรอบ
คุยกันทุกรอบคือตั้งแต่ตอนแรกหรืออะไรพี่เกเขาจะเป็นคนอัปเดตให้บูมฟังมากกว่า
อืม
ใช่เพราะเขาน่าจะแบบเป็นคนเป็นที่รู้จักมากกว่า มากกว่าหนูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องอัปเดตให้หนูฟัง
เดี๋ยว เดี๋ยวให้จบเรื่องนี้นะ
เนาะพี่เกด
เออใช่
ฝากละครหน่อยละกัน